เฮ็ดจั่งใดน้อสิให้พี่น้องเห็นน้อ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า วันนี้มากินแกงเส้นกับยายต้อยเด้อมื้อนี้ วันนี้วันศุกร์จ้า ขอให้มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนเด้อวันนี้ยายต้อยแว่นไปส่งหลานมาโอ้ยฮ้อนหลายใจสิขาด โอ้ย มาจ้ะมาจ้ะ ไปซื้อแกงเส้นเขามา30 บาทเต็มถ้วยนี่พอดี ลองดู มีโครงไก่มีตีนไก่ บ่แม่นตีนจ้าโครง เห็นบ่พี่น้อง เอ้าบ่เห็นเลยสิเหียถิ่มเอ้า เห็นแต่หน้ายายต้อยก็พอแล้วเนาะ ซื้อแกงเส้นมา ฟ้าวกินสิเมียนเฮียนมื้ออื่นสิได้ไปกกอก สิได้ไปบ้านกกอก ที่ไปนี่บ่แม่นหยังดอกสิไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดมันยังอีกจักชั่วโมงแม่นบ่ จาง จางแล้วก็บ่ส้มเอ้อก็ใส่น้ำส้มสิเป็นจั่งใดเนาะบ่ใส่ดอก กินน้ำก่อน ไปส่งหลานมาแล้วโอ้เป็นสีสิเป็นลมๆไปซื้อแกงเส้นเขาเจ้าวางได้ฮู้บ่ เขาเจ้าว่า มื้ออื่นสิพายุเข้าพะนะ โอ้ยสิไปกกอกสิบ่พายุลงข่อยซะบ่น้อบัดนี้วะ ข่อยสิไปอยู่กระท่อมน้อยมันสิเป็นจั่งใดน้อซั่นดอก เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าแล้วบัดนี้ พายุฤดูร้อน กินแล้วก็สิไหว้พระจักหน่อย ไข่ ไข่อันนี้ร้าน ช้อนใหญ่โพดเอาออกก่อน ซื้อปางโกมาแต่มื้อวานเนี่ย มาเวฟเอาก็อ่อนอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ถ้าว่าปาท่องโก๋เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่แซ่บคือเก่าเจ้าเนี่ย แข็ง บ่นุ่ม สงสัยย้ายร้านได้กำไรหน่อย ว่าแต่มันแซ่บเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดคนเขาก็ซื้อหมดล่ะ แม่นบ่ มาเฮ็ดแข็งๆ ปานยำพลาสติกบ่แม่นเด้อ แขนนี่แหล้ว เป็นก้านเนาะ ขี่รถแว่นไปแว่นมา อันนี้ก็สิเตรียมรีดเสื้อรีดผ้าใส่กระเป๋าไป หาเอาตัวที่มันบ่ได้บ่แบบสลัดใส่โลดนะ แต่พุ่นก็ฮ้อน ไปหาซื้อหมวกสาน แซ่บอยู่ตัวละ นานๆกินเถอะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ย้อมผม ย้อมผมอาทิตย์ 10 มื้อย้อมเทื่อเดือนหนึ่งย้อม3เทื่อ แต่ว่ามันบ่แพ้ดอกอันเอาแบบของยูเซเว่นน่ะนะแบบบ่มีอันสารนะ ย่อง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 5 นาทีแล้วก็ล้างออกมันก็อยู่ได้อยู่ อันเฮาเอาถาวรหลายก็สิยากหนังหัวอีก โครงไก่ เปื่อยๆ เอาสิว่าเห็นแต่หน้ายายต้อย เอาเบิ่งเส้นนะ เพราะว่ายายต้อยเจ้าก็หามุมกล้องได้เป็นหยัง บ่ กูเป็นคนตรงๆ เอาตรงๆ นี่ล่ะ ซั่นดอก สิมาหามุมสวยมุมงามหยัง คนกับคนคือเก่า เจ้าก็หามุมนั่นมุมนี่ดีๆ กูหาดูหลาย กูฮ้อน กูวินซั่นดอก นี่บ้านเราก็ฮ้อนอีกแล้วเนี่ย เปิดพัดลมอยู่ยังฮ้อน ก็แปลกเด้ คันเฮาอยู่บ้านเฮาฮ้อน คันเฮาไปหม่องอื่นเฮาย่างได้หมดมื้อเด้ เบิ่งสิไปกกอกให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คันนั่งมีแต่ว่าฮ้อนอยู่นี่ มันก็ฮ้อนน่ะนะ โอ้ย บ่ไหว 30 บาทก็ได้หลายโพดโพ บ่ไหว บ่ไหว หลายโพด อันที่ซื้อ 20 บาทก็ย้านเพิ่นว่าให้ เอ้า กูขาย 30 มึงจะมาซื้อกู 20 อีนี่มึงเฒ่าแล้วยังบ่ฮู้เรื่องอยู่ มันสิด่าเฮาแม่นบ่ มันสิว่าซื้อ 30 มึงบ่กินมึงก็ไปเทถิ่ม แม่นความเขาหั่นล่ะ กินบ่หมดก็สิเทถิ่มแล้วบัดนี้ เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อน เอาส่ำนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรง